สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ ก็จะมาทำคลิปก่อนจะไปรำนะคะ
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ วันนี้ก็มาใส่ข้าวก่อนเนาะ มาใส่ข้าวก่อนเด้อ
<coughs> วันนี้มีรำค่ะ ดีใจมาก จะมีเงินซื้อกับข้าวแล้วนะคะ
ก่อนเนาะ ที่มันแคบนะคะ
เบอร์ 4 นะคะ
ก็ใส่ข้าว
ผ้าถุงก็เหลือแค่นี้ค่ะ
จะมีรำนะคะ วันนี้มีรำเนาะ ก็ต้องรีบ
เบอร์ 4 ค่ะ เบอร์ 4 นะคะ ผ้าไหมภูไทยค่ะ ผ้าไหมภูไทยสวยสวยนะคะ ผืนละ 400 พร้อมส่งนะคะ 400 พร้อมส่งนะคะ ใส่ซับให้เรียบร้อยนะคะ ใส่ซับให้เรียบร้อยค่ะ ใส่ซับให้เรียบร้อยค่ะ ติดตะขอใส่ได้เลยนะคะ เอวเล็กเอวใหญ่ใส่ได้หมดนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็สีม่วงนะคะ สีม่วงนะคะ ใส่กับเสื้อสีขาว ใส่กับเสื้อสีเหลือง สีดำได้หมดนะคะ แล้วก็ใส่กับเสื้อสีชมพูได้นะคะ นี่ค่ะ 400 พร้อมส่งค่ะ 400 พร้อมส่งนะคะ ถ้าใครสนใจติดต่ออยู่ที่ 0965036341 นะคะ 0965036341 ฟังอีกครั้งนะคะ 0965036341 นะคะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ เหลือเท่านี้ค่ะ ใครจะอุดหนุนป้าคำใสสีม่วงนะคะ สีม่วงสำหรับคนวันเสาร์ด้วยนะคะ แล้วก็ทั่วๆไปนะคะนี่ค่ะ 400 พร้อมส่งค่ะ 400 พร้อมส่งนะคะ ไม่แพงนะคะ คนอื่นเขาขาย 700-800 ป้าคำใสขาย 400 ค่ะ 400 นะคะ เหลืออยู่ 3 ผืนเท่านั้นนะคะ ยังไม่มีใครจองเลยนะคะ สีฟ้านะคะ สีฟ้าค่ะ สีฟ้าค่ะ สวยมากเลยทางเงินทางทองนะคะ ใส่แล้วระยิบระยับเลยนะคะ อันนี้เบอร์ 5 นะคะ เบอร์ 5 ค่ะ ที่มันเหลือนะคะ ช่วยอุดหนุนกันหน่อยนะคะ วันนี้มีลำด้วย จะได้กี่บาทเนาะนะคะ วันนี้ก็จะเก็บเอามาไว้ซื้อกับข้าวนะคะ วันนี้นะคะมีลำด้วยดีใจนะคะ ก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะ นึ่งข้าวแล้วก็ทอดข้าวให้คนละชิ้น ให้บ้านนอกชิ้นหนึ่ง ให้ช่างดำชิ้นหนึ่ง ให้ป้าคำใสชิ้นหนึ่งนะคะ ให้หมวดฟื้นเด้อชิ้นหนึ่ง แล้วก็ให้ลูกแอนไป 3 ชิ้น คือมีแอน มีลูกแอนนะคะ เรารักกัน เราช่วยเหลือกันนะคะ นี่ค่ะ มีอะไรก็แบ่งปันกันกินเนาะ นี่ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ 0965036341 นะคะ ถ้าใครสนใจเบอร์ 5 ค่ะ เบอร์ 5 เบอร์ 5 มีประวัตินะคะ เบอร์ 5 สวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ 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 ผ้าไหมภูไทยนะคะ ใส่ซับให้เรียบร้อยนะคะ เนี่ยใส่ซับให้เรียบร้อยนะคะ ไปก็ติดตะขอแถมตะขอด้วยนะคะ เอวเล็กเอวใหญ่ติดตามสบายใจนะคะ เนี่ยค่ะ 400 พร้อมส่งนะคะ 400 พร้อมส่งนะคะ พื้นสุดท้ายแล้วนะคะ N อันนี้เบอร์ 17 นะคะ 17 ผืนเหลือเท่านี้นะคะ เหลือเท่านี้นะคะ สีสดใสไวกระเตาะนะคะ ก็ออกสีส้มนะคะ สีชมพูอมส้มนะคะ หรือว่าแดงอมส้มนี่แหละเนาะ แดงอมส้มนะคะ แดงอมส้มนะคะ ติดต่ออยู่ที่ 0965036341 นะคะ 400 พร้อมส่ง 400 ส่งฟรี 400 ส่งฟรีนะคะ ฟังอีกครั้งนะคะ ผ้าไหมภูไทยเหลือแค่3ผืนเท่านั้นนะคะ ก็ใครจะเหมาก็เหมาได้เลยนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆ ถ้าใครเหมา3ผืนนี้ขอให้มีความสุขความเจริญ ขอให้ร่ำรวยมหาศาลวันที่ 16 ขอให้ถูก รางวัลที่ 1 นะคะ เพราะว่าจะได้ ยกอกอะไรนะคะ <coughs> ยกภูเขาออกจากอกนะคะ ก็ไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินเขาแล้วนะคะ หมดเลยนะคะเนี่ย นอกจากว่าเอามาใหม่นะคะ สั่งใหม่ก็ทออยู่นะคะ ก็ อีก 4-5 วันก็มาใหม่แล้วนะคะ ก็ใครอยากได้สีอะไรสั่งเลยนะคะ ป้าคำใสจะให้ กลุ่มแม่บ้านตัดให้เลยนะคะ สั่งมาเดี๋ยวนี้เลยค่ะ จะเอาสีอะไรโทนอะไรนะคะ ก็ 0965036341 นะคะ ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงเข้าไลน์ได้เลยนะคะ 0965036341 นะคะ นี่ค่ะสวยๆนะคะ เบอร์ 17 นะคะ แล้วก็มีเบอร์ 5 แล้วก็มีเบอร์ 4 ค่ะ หมดเท่านี้นะคะ หมดเท่านี้นะคะ
เราไม่รักกัน
แล้วก็อ้าว อันนี้นะผ้าคามแบบพิมพ์ลายนะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ ผ้าคามแบบพิมพ์ลายก็250ส่งฟรีนะคะ ตัดให้เรียบร้อย มีตะขอให้เรียบร้อยนะคะ เอวเล็กเอวใหญ่ค่ะ100 กิโล120 กิโลใส่ได้สบายมากนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ มีหลายสีนะคะนี่ เห็นไหม ผ้าคามแบบพิมพ์ลายนะคะ250ส่งฟรีนะคะ ส่งฟรี อันนี้ติดตะขอให้เรียบร้อยนะคะ เบอร์ 8 ค่ะ คือย้ายเข้าย้ายออกได้ ย้ายเข้าย้ายออกได้ติดตะขอเรียบร้อยค่ะ นะคะ ใส่ปุ๊บเกาะปั๊บ ถ้าป้าคำใสไม่ได้ย้ายค่ะ ป้าคำใสตุ้ยนุ้ยไม่ได้ย้ายใส่เป๊ะเลยนะคะ ใส่เป๊ะเลยนะคะ อันนี้สีแดงนะคะตะกี้นี้นะคะ มีต้นสนใหญ่แล้วก็สีแดงอมเลือดหมูแล้วก็อันนี้สีส้มนะคะ สีส้มมาแล้วนะคะ สีส้มนะคะ สีส้มก็สวยสวยนะคะ ใส่กับเสื้ออะไรก็ได้นะคะ ก็อย่าลืม 0965036341 อันนี้สีเหลืองนะคะ สีเหลืองนะคะ สีเหลืองนี้ก็สวยนะคะ สีเหลืองก็สวยค่ะ ตัดให้เรียบร้อย ติดตะขอให้เรียบร้อย ย้ายเข้าย้ายออกได้ค่ะนี้นะคะ สีส้มนะคะ สีเหลืองเนาะสีเหลืองนะคะ สีเหลือง อันนี้นะคะ อันนี้ก็ สีเม็ดมะขามนะคะ สีเม็ดมะขามนะคะ นี่ มันไม่ได้เหมือนกันนะคะ สีเม็ดมะขามอมม่วงนะคะ เนี่ย อมเลือดหมูอมน้ำตาลเข้มนะคะ ก็สามสีอยู่ในนี้นะคะ สามสีอยู่ในนี้ ก็เบอร์ 7นะคะ อันนี้เบอร์ 7ค่ะ อันนี้สนเล็กนะคะ สนเล็กก็250เหมือนกันค่ะ สวยๆนะคะ สีสวยๆ ตัดแล้วเรียบร้อยแถมตะขอให้นะคะ อันนี้ยังไม่ได้ติดตะขอนะคะ ก็แถมให้ติดเองนะคะ เอวเล็กเอวใหญ่ติดเองเลยค่ะ ก็สีสวยๆทั้งนั้นนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ อันนี้ก็ลายตะขอนะคะ ตะขอเล็กนะคะ ก็250พร้อมส่งค่ะ ตะขอเล็กตะขอใหญ่มีหมดนะคะ สีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงิน อย่างป้าคำใสใส่ไปรำอยู่นี่ละค่ะ นะคะ อันนี้ก็เป็นผืนนะคะ ยังไม่ตัดนะคะ นี้ยังไม่ตัดก็230ส่งฟรีนะคะ หนึ่งผืนนะคะ เราจะไปปูโต๊ะหรือตัดชุดแซกอะไรได้หมดนะคะ มีหลายสีนะคะ สีส้มก็มีนะคะ นี่ค่ะ มีหมดนะคะแบบไหนก็ได้นะคะ นี่ค่ะ สีส้มก็มีนะคะ นี่ค่ะ สามสีเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สีนี้จะคล้ายๆกันเนาะ สีนี้นะคะ แล้วก็มีสีน้ำเงินใหญ่ด้วยนะคะ ใครอยากได้ไปตัดชุดแซกได้ค่ะ 230ส่งฟรีนะคะ 230ส่งฟรีนะคะ สนเล็กสนใหญ่มีหมดค่ะ ยังไม่ตัดนะคะ ยังไม่ตัดก็มีนะคะ ใครชอบก็เอาไปตัดเอง 230นะคะ ก็ 230ส่งฟรีนะคะ
เดี๋ยวไม่ชอบ
ก็ขอบคุณมากเด้อค่ะ
เช้าเลยนะครับผม วันนี้เสร็จแน่นอนนะครับ เป็นไงบ้างอาการ
ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ก็ยังไม่โชว์ก็คือกระโปรงนะคะ
จัดการให้
กระโปรงกางเกงนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตัวเที่ยงข้างหลัง
มีกระโปรงมีกางเกงมีเสื้อนะคะ เสื้อคลุมเสื้อผ้าขาวม้านะคะ สีสวยๆทั้งนั้นเลย